ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับวันนี้โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมโดยฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับได้เชิญวิศวกรนะครับ มาสำรวจตรวจสอบเกี่ยวกับโครงสร้างอาคารนะครับซึ่งมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวไปเมื่อวานนี้ด้วยความที่เราเป็นห่วงนักเรียนนะครับแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกท่านเราก็จะอยากจะทราบถึงการที่มีผลกระทบหรือเปล่านะครับดังนั้นวันนี้เราก็ได้ จะเรียกว่าคุณพ่อก็ได้นะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรมาสำรวจในการ
ครับ
ดูแลอาคารครั้งนี้คุณพ่อที่ได้เข้ามาแล้วในฐานะเป็นผู้ปกครองด้วยนะครับ
ครับ
พบว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับภาพรวมของโครงสร้างที่เราได้ตรวจอาคารทุกๆหลังครับตอนนี้ยังไม่พบสิ่งบอกเหตุถึงความไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่ารอยรอยแคลกหรือรอยร้าวต่างๆของเสาเองหรือคานหรือโครงสร้างหลักๆเนี่ยยังไม่ได้บอกยังไม่มีผลจะทำให้อาคารมีมีมีปัญหาได้นะครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับในเรื่องของตัวของอาคารต่อๆไปเท่านั้นเองครับก็คือดูแลบำรุงรักษามันต่อไปนะครับเพื่อให้ให้โครงสร้างเนี่ยมันอยู่กับเรานานๆนะครับ
ครับ ครับครับ อ่า ครับ ครับ
ครับผม
ก็คือเราไม่พบสิ่งผิดปกติ
ยังไม่พบครับใช่
ซึ่ง จะแสดงให้เห็นถึงความไม่ปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นเสาคาน
ครับ
ฝ้าเพดานหรือแม้แต่ จุดสำคัญต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับก็โอเคนะครับก็
ครับ
โรงเรียนก็มีความรู้สึก ดีใจใช่ไหมครับมาสเตอร์โอ๊ตที่ อาคารต่างๆของโรงเรียนเรามีความมั่นคงแข็งแรงมากนะครับ
และเราจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองของเราด้วยนะครับ
อ่า แล้วก็ เราได้มาตรฐานที่ดีนะครับก็ด้วยด้วยที่คุณพ่อด้วยนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรด้วยมายืนยันวันนี้นะครับขอบขอบคุณมากสำหรับคุณพ่อนะครับที่มาช่วยโรงเรียนในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม